สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็คือพามาเบิ่งหัวไชเท้านะคะ นี่ที่แม่ปลูกไว้นะคะ ที่สวนใกล้บ้านของเรานะคะ โอ้โห แม่อยากถอนเบิ่งได้บ่นี่ เอ้า โอ้โห กำลังงามเลยนะจ้า นี่จ้า ตรงนี้ก็เป็นหัวนะคะ พอได้รับประทานนะคะ พอได้ทำกับข้าวเนาะ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ นะคะ มาฝั่งนี้นะคะ แม่เห็นผักก็คือ ต้องเก็บนะคะ เพราะว่าดอกออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแก่ทิ้งเนาะ ไปแจกญาติแล้วก็ไปขายนะคะด้วย นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้ไว้ก่อนนะ ปึ๊บ สวยงาม แม่ผักคะน้าดอกอันนี้ ก็น่าจะต้องเอาเนาะแม่เนาะ ย่านมันแก่ถิ่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแครอทนะคะ แปลงแครอทที่แม่ปลูกไว้เนาะ จ้า ก็พอได้อยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนมันเป็นหัวนี่ จะโอเคไหมนะคะ ต้องรอมาลุ้นอีกทีนึงเนาะ อันนี้ก็เขือเครือเด้อจ้า จากสวนค่ะ นี่ เขือเครือพันธุ์หยังบ่แน่ใจ เขือเครือพันธุ์หยังแม่ หน่วยใหญ่แม่นบ่ ไม่ทราบพันธุ์นะคะ แต่ว่าก็แม่ก็ปลูกไว้ประมาณห้าหกต้นนะคะ ห้าหกกอเนาะ พอได้ใส่ตำบักหุ่งหรือว่าตำส้มตำนะคะ มีบักกอติ อยู่นาโคกนั่นเด้ ฮะ ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ น่ะติ ที่ว่ามันมีหน่วยสุกน่ะนะ พอได้อยู่ติ
พอได้อยู่ติล่ะ เดี๋ยวบ่แข็งก็ตำเนี่ย เด้อ ป่าแล้วเด้อ บานไปแล้วเด้อ
<laughs> ตัดผักเพิ่มนะคะ ยอดผักคะน้าเพิ่มเนาะ เพราะว่าเดินออกมาจากสวนแล้วมาเจออีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็คือพร้อมตัดแล้วจ้า ออกดอกขาวสะพรั่งนะคะ นี่ งามนะคะ
ดูเรือนี่ถึงใจวะ ดียาดี
โอเคนะคะ
มารับ
แต่ตัดเฉพาะส่วนคุณแม่ชูนะคะ ชูไหน ที่เป็นดอกขาวๆนะคะ โอเค ข้าวกำลังงาม ผักก็กำลังงามนะคะ
พี่ไงพี่ไงพี่ไงโอ้ยคนใหญ่สนุก
โอเคนะคะ วันนี้ก็ถ่ายให้รับชมรับฟัง
มะม่วงแก้วขมิ้น
ประมาณนี้นะคะ ตรงนู้นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ที่แม่อยากนำเสนอค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ สุปีนี่สิหน่วยดกนะคะ ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะดกไหมนะคะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ไม่บ่ดกอะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า